เราจะมีรายได้ได้ยังไง ถ้าต้องอยู่แต่ที่บ้าน ถ้าคุณอยากมีรายได้นะคะ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือเปลี่ยนคำถามให้กับตัวคุณเองค่ะ แทนที่คุณจะไปคิดโทษนู่นโทษนี่ ให้คุณเปลี่ยนคำถามใหม่ค่ะว่าฉันจะทำยังไง เพราะการที่คุณมีคำถามที่ถูกต้องให้กับตัวเองนะคะ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยหาทางออกได้ค่ะ และวันนี้นะคะจอยก็มีประสบการณ์เล็กๆมาเล่าให้ฟังค่ะ จากการที่จอยเนี่ยเป็นแม่ค้าเนาะ ร้านจอยอะค่ะเป็นร้านขายผัก ลูกค้าของจอยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งร้านอาหาร ร้านข้าวแกง ร้านเล็กร้านใหญ่มีหมดเลยค่ะ แล้วช่วงนี้นะจอยก็ชอบสัมภาษณ์ลูกค้าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้เศรษฐกิจขายของได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกคนจริงๆคือติดปัญหาเหมือนกันหมดว่าลูกค้านะคะไม่ออกมาข้างนอก แล้วก็ยิ่งตอนนี้คือไม่ให้นั่งด้วยก็คือจะต้องห่อกลับบ้านอย่างเดียวเลย อย่างแรกเลยที่กระทบมากสุดค่ะที่จอยเห็นก็คือร้านค้าขนาดใหญ่ หมายถึงร้านอาหารใหญ่ๆอะค่ะที่แบบว่ามีร้านคาราโอเกะหรือว่าเป็นร้านอาหารที่มันมีชื่อเสียงมีคนมานั่งนิยมที่จะมากันเป็นครอบครัวเนอะแล้วก็มานั่งทานอาหารกันที่ร้าน ซึ่งตอนนี้มันนั่งไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ฟีลอะเนาะที่แบบคนเขาอยากจะมานั่งแล้วนั่งไม่ได้ เขาก็มักจะไม่สั่งอาหารจากร้านเหล่านี้กลับบ้านค่ะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าคนจะสั่งอาหารกลับบ้านเนี่ยก็ไปร้านอาหารตามสั่งดีกว่าไหมเนาะราคาก็ถูกกว่าเนาะแล้วเพราะฉะนั้นร้านอาหารร้านใหญ่อะค่ะก็จะกระทบมากเลยอะอย่างมีลูกค้าจอยอยู่ร้านนึงนะเคยซื้อวันหนึ่งหลายพันหรือบางวันเป็นหมื่นนะคะวันนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ซึ่งแบบเขาก็เหมือนแค่ขายประคองร้านไปเท่านั้นนะคะคือจริงๆแล้วอะก่อนหน้านี้ที่จอยคุยกับลูกค้าหลายๆร้านนะโดยเฉพาะร้านที่เป็นร้านเล็กๆอย่างเช่นร้านที่แบบขายหน้าโรงงานหรือขายแบบหน้าบ้านหรือขายแบบตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจอยอะได้บอกไปหลายคนเลยว่าเฮ้ยพี่ต้องมีต้องทำ ไลน์ แมน นะต้องทำแบบ GrabFood นะ Panda อะไรก็แล้วแต่อะคือจอยอะได้พูดไปแบบบอกไปหลายๆร้านมากๆแล้วก็มีอยู่ร้านนึงค่ะเขาทำแล้ววันนี้จอยก็ได้ยินผลลัพธ์เนาะจากการที่เขาอะไปทำ ไลน์ แมน ค่ะคือน้อยอะในจำนวนร้านค้าทุกร้านนะบ่นหมดเลยอะมีร้านนี้นะที่บอกว่าพี่ขายดีอะพี่ขายดีมากแบบจนบางวันเนี่ยคือหน้าร้านก็คนเยอะใน ไลน์ แมน ที่สั่งมาก็เยอะจนเขาต้องแบบไปปิดออเดอร์ใน ไลน์ แมน เพราะว่าทำไม่ทันแล้วเขาก็บอกว่าอย่างร้านข้างๆเขาอะค่ะซึ่งเป็นร้านขายพวกน้ำปั่นร้านนั้นก็มีแบบยอดขายวันหนึ่งอะค่ะประมาณ สองพันอะถ้าเกิดคุณรู้จักปรับตัวค่ะแล้วก็ไม่มีข้ออ้างอะค่ะอะไรมันก็เป็นไปได้เนาะอย่างบางร้านอะที่จอยแนะนำไปเนาะพี่คนนึงเขาก็แบบว่าไปทำแล้วแต่เหมือนแบบทำไปแล้วอาจจะติดนู่นติดนี่เขาก็จะแบบโอ๊ยลำบากยากไม่ทำละอันนี้คือการมีข้ออ้างค่ะแต่ถ้าแบบคุณพยายามอีกนิดนึงอะในช่วงนั้นที่แบบมันยังไม่ได้วิกฤตมากเท่าวันนี้ถึงขนาดแบบไม่ให้นั่งทานที่ร้านอะเนาะคุณก็ได้มีโปรไฟล์อยู่ใน ไลน์ แมน ไปสักพักหนึ่งแล้วออเดอร์คุณมันก็น่าจะดีขึ้นเหมือนอย่างพี่คนแรกที่จอยเล่าให้ฟังอะค่ะแล้ววันนี้นะคะให้แบบแนวคิดเล็กๆเนาะกับทุกๆคนนะคะฉะนั้นจะทำยังไงให้มีรายได้เนาะอย่างเร่งด่วนช่วงนี้ค่ะจอยก็แนะนำวิธีการนี้เลยค่ะก็คือถ้าคุณทำอาหารได้อะค่ะทำอาหารแล้วลง ไลน์ แมน เลยค่ะเอ่อจะไปดูมาแล้วนะคะก็จะมีเป็นแอปชื่อว่า Merchant App ค่ะเป็นแอปที่เขาแบบร่วมมือกันระหว่างวงในกับ ไลน์ แมน ค่ะอยากลองอะค่ะก็ลองกดเข้าไปดูได้ค่ะก็เดี๋ยวจอยขึ้นอ่าเนี่ยค่ะหน้าเว็บแบบนี้ให้ดูเนาะว่าหน้าตาเขาประมาณเนี้ยค่ะหน้าตาแอปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้คนไปไหนไม่ได้อะค่ะจอยมองว่ามันเป็นโอกาสมากๆนะของคนที่ขายอาหารแบบตามบ้านขายอาหารใกล้บ้านหรือว่าเป็นโอกาสของโชห่วยด้วยซ้ำแบบร้านค้าใกล้บ้านอะมันโอเคอะคือตอนนี้คนไม่ไปห้างแล้วห้างปิดหมดแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะซื้อของที่ไหนอะคะถ้าไม่ไม่ใช่ร้านค้าใกล้ๆบ้านเขาถ้าคุณขายอาหารในหมู่บ้านเนาะคนในหมู่บ้านก็มาซื้อกันเองได้ยิ่งถ้าคุณเนี่ยค่ะทำในแอป Merchant App เนาะเดี๋ยวจะลงชื่อไว้ให้ก็สามารถเพิ่มช่องทางรายได้ให้คุณได้อีกทางหนึ่งค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมค่ะ ให้เราเปลี่ยนคำถามกับตัวเองค่ะว่าฉันจะทำยังไงไม่ใช่มัวแต่ไปนั่งโทษนู่นโทษนี่หรือว่าอ้างนั่นอ้างนี่เต็มไปหมดถ้าสมองเราคิดถึงวิธีการแก้ปัญหาค่ะเราก็จะหาทางออกได้ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับ Joy Beauty in Mind สอนแม่บ้านสร้างรายได้ออนไลน์อยากให้ผู้หญิงทุกคนยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะบ๊ายบายค่ะ